สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันกับเกมมือถือเปิดใหม่ในสโตร์ไทยนะครับกับเกม Ragnarok Twilight นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้บริการจริงในสโตร์ไทยแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เคยมาลองเล่นในช่วง Close Beta ไปทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เปิดแล้วนะ ตัวเกมเนี่ยมีภาษาไทยด้วยนะครับ ลักษณะการเล่นนะครับเราจะ จัดทีมได้นะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับนี่แล้วก็จะมีตัว NPC ที่เข้ามาช่วยตีได้ด้วยนะครับ มีตัวละครเรา มี NPC แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่นะครับ เสียงเพลงที่แบบคุ้นเคยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีพวกด่านตีบอสที่เป็น ฟาร์มต่างๆนะครับ รายวันนะ ตรงนี้ด่านที่จะ drop ของนะครับ ด่าน EXP ด่านอุปกรณ์ ด่านสัตว์ขี่ ด่านเซนี่นะครับ ด่านสัตว์เลี้ยงแล้วก็มีด่านแบบทีมด้วยนะ แต่ต้องปลดล็อกก่อนนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ย มันจะมีแบบระดับเลเวลเยอะขึ้นด้วยนะครับ เกมนี้เก็บเลเวลง่ายนะครับ เก็บเลเวลไม่ยากนะ เล่นไปประมาณสัก10นาทีนี้ก็เลเวล40แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีด่าน MVP อีกนะ ที่จะมีสิทธิ์ในการลงนะครับจำกัดในแต่ละวันนะ ก็คือ วันหนึ่ง2ครั้งนะครับยกเว้นแต่ว่าเราปลด VIP เติมเงินนะ แล้วก็ตรงนี้จะมี ถ้าเกิดเราปลดคลาส1คลาส2แล้วก็คลาส3นะครับ ก็สามารถฟาร์มได้อีกนะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของปกตินะครับ ก็คือการ เดิน quest เป็นหลักนะครับ แล้วก็สามารถท้าทายบอสได้ ในด่านมันจะมีเป็นด่านขั้นๆไปนะ ยิ่งเราผ่านไปได้ลึกๆนะครับ ก็ยิ่งทำให้
ผู้กล้า
เจอศัตรูแล้วก็ได้ของดีขึ้นนะครับ
หนึ่งในสมาคมภัยพิษ ไม่ต้องกังวล เราได้เติมพลัง
ตัวเกมเนี่ยมีคำอธิบายภาษาไทยแล้วก็
ระดับหนึ่งแล้ว ทางไปยังทะเลทรายโซกลับตอนนี้
เสียงพากย์ภาษาไทยนะครับ อ้าว ตอนนี้เปลี่ยนแมปแล้ว นี่มันโมร็อกนี่นะ อัพดาวไอ้ตัวนี้ก่อน แรบบิท สัตว์เลี้ยงถึงขั้น15ดาว แล้วก็มันจะมีระบบไอ้นี่นะ ระบบฮีโร่นะครับ ที่เราสามารถแปลงเป็นฮีโร่ได้ นี่เจอบอสจู่โจม เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ฟิโอนีเลยเหรอ เดี๋ยวถ้าปกติโนวิทมาสู้ฟิโอนีนี่ไม่ได้นะ ในช่วงต้นนะครับ ตัวเกมจะมีแจก VIP ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ จะมีระบบเติมเงินนะครับนี่ เติมเงินครั้งแรกนะครับ49 บาท ก็จะได้พวกเซ็ตของนะครับ อุปกรณ์เทพ แล้วมีนี่อะไรเนี่ย50แพ็กกาชาขุมทรัพย์นะครับ โอ้โห วันที่2วันที่3ก็มีของอีกนะครับ เติมแค่49นี่ก็มาแล้ว ไอ้ของที่ได้มันจะตามคลาสนะ ช่วงต้นมันจะเลือกได้นะครับ พอเล่นมาสักพักหนึ่งอ่ะ อันนี้ผมเลือกเป็นคลาสนักดาบมานะครับ เพราะว่า มันไม่เห็นผู้เล่นคนอื่นนะยกเว้นแต่ว่าเราจัดทีมนะครับเนี่ยทีมผจญภัย นะครับเราเรียกเพื่อนเข้ามาได้นะครับ คือเราสามารถทำหลายจอแล้วเล่นก็ได้นะ เพราะว่าปัจจุบันมันจะไม่เหมือนยุคสมัยก่อนเนี่ยที่เล่น Ragnarok กันต้องมี รอเพื่อนมาเล่นพร้อมกันอย่างเงี้ยนะถึงจะมัน เดี๋ยวนี้มันเน้นเล่นคนเดียวซะส่วนมาก โอ้เจอแมงปอง ไอตัวนี้ฟาร์มโอริเดคอนชิ้นเล็กนี่นะ ลุยกันต่อนะครับ อัพเลเวล มันจะมีระบบทั้งเลเวลนะครับระบบตีของบวกของนะมี skin นะครับ มีฮีโร่มีเลื่อนขั้นมีสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยง นะลักษณะก็จะเหมือนแบบเกม auto สไตล์ของจีนนะครับ อ่ะตรงนี้ปลดล็อกสัตว์เลี้ยงปลดล็อกสัตว์ขี่อะไรแล้วก็รับความคืบหน้านะครับก็คือได้เพชรนะ เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะท้าทายได้ยังโอ้ต้องเลเวล48ก่อน ไม่เป็นไรลุยไปก่อนนะ นี่ไง อันนี้คือฮีโร่นะครับ นี่อัพพลังฮีโร่ได้
ปีศาจใต้ดินทำลายอุปกรณ์
เข้าใจแล้ว
สุดยอด
เสียงภาคภาษาไทยจริงนะแต่ว่ามันจะเบาๆนิดนึงนะครับเอ้ย MVP ด้วงทอง เข้ามาอยู่ในโหมด MVP แล้วไปสังหาร MVP ด้วงทองกัน นี่มันแมงทองนี่หว่า เอ้ยมีคนด้วยนี่เราเห็นผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับ โอ้โหแต่เหมือนเขามาแบบคลาสเต็มเลย อันนี้เหมือนเป็น NPC มาช่วยนะเนี่ย นะครับ นี่ได้พวกของอุปกรณ์นะ ติดตั้งอุปกรณ์นะครับแล้วก็ไปลุยต่อ สัตว์ขี่ถึงขั้น15ดาว อัพเพิ่มก่อน ก็จะเป็นแนวแบบเล่นง่ายๆนะเพลินๆสบายๆนะครับ แหมแพ็คเติมตังค์นี่มันก็เด้งยั่วนะดู <laughs> แต่ว่าเติมตังค์เนี่ยมันจะได้30นาทีแรกของการเข้าเซิร์ฟนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟมีเยอะนะ โอ้เจอ หลอดกอบลินนะ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ต่อ ด่าน12เอ้ยมีปลดล็อกฟังก์ชันสมบัตินะครับ คือมันจะมีฟังก์ชันค่อนข้างเยอะในเกมนี้นะครับ ยิบย่อยยิบย่อย
ตัดสินความมืดด้วยแสงสว่าง
อัพฮีโร่ขั้น7นะครับ
ผมคือความยุติธรรม
ไป ประดับ โอ้มันเป็นกระเป๋า อัพกระเป๋าเลยนะเอ้ยนี่ไง เปลี่ยนคลาสเป็นคลาสหนึ่ง รับสีจุ่มต้องรับสีจุ่มด้วยเหรอ โอ้ เจอหัวหน้าเผ่าออกเลเวล52นะครับเราเป็นโนวิสเลเวล50แล้วเนี่ย อ่ะปลดล็อก shop มอนะครับ มาอีกหนึ่งอัน ยังเหลือปราสาท สัตว์คี16ดาวแล้วประดับหลัง คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นเรื่องค่าพลังลบเรานะครับยิ่งพลังลบเยอะยิ่งเก่ง
ทางไกลเหนื่อยมากแล้ว
นะ
เมื่อเร็วๆนี้มีร้านกาแฟดังเปิดใหม่ในเมืองลองไปดูกันเลย
คุยกับวีวีในปราสาท อันนี้มันโปเตล่านี่ใช่ป่ะ
ยินดีต้อนรับ
ว้าว
ยังมี
เพลงที่คุ้นเคย
มีเรื่องดีๆแบบนี้ด้วยเหรอ พาผมไปดูก่อน
อ่ะมีระบบสาวใช้อีกด้วยนะ เยอะมากระบบนะครับ ยืนยัน แต่สาวใช้นี่มาสู้ด้วยป่ะไม่น่าจะมานะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ให้บริการคุณ
น่าจะเป็นสาวคาฟ้าซะมากกว่า
ฉันคือผู้กล้าคนใหม่
นะครับ
ยังไง
ไม่ใช่อย่างนั้น
เอ๊ะ
เสียงภาพมันจะเบาไปนิดนึงนะ
แล้วเหรอ
อ่ะระบบกาชามาแล้วนะครับ
มากจริง
ไปที่ปราสาท เฮ้ยตรงนี้มีรับของโอ้ต้องเข้าร่วม Facebook กับ Discord ก่อนนะถึงจะได้ของนะครับมันจะมีสัตว์ขี่จำกัดมังกรไฟแล้วก็อันนี้ Limited สินค้าลิขสิทธิ์ปีศาจนะครับ แต่ของที่ได้น่าจะเป็นอันล่างนี้หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะต้องลองไปเข้าดูนะครับ
พร้อมที่จะเรียนแล้ว
อ่ะมากาชา ซุม โอ้ได้แต่แร่ แร่รัวๆเอ้ยมีดาบอันนึง มีดาบอันนึงนะ ขอดูอุปกรณ์เมื่อกี้ดิ ยังไม่มีที่ติดตั้งได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นระบบ skill นะครับ แต่หลักๆนี่คือเดิน quest ตามด้านล่างนี้อย่างเดียวเลยเนี่ย แล้วก็เน้นเรื่องการไปฟาร์มบอสหาของนะครับนี่ไงแปลงร่างเป็นฮีโร่เซราฟิม ฟาดเข้าไป เรียบร้อยนะครับ โอเคก็คลิปนี้นะครับพามาดูเกม Ragnarok Twilight ไว้เท่านี้แล้วกันหากใครที่อยากลองเล่นนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store ไทยเลยนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับโอเควันนี้ไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็กดไลค์นะครับให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ